งเล็กแตงใหญ่ก็วางขายเป็นต่ำเจ้าของต้อนอารับด้วยรอยยิ้มย่อง ชาติเจ้าชู้ประตูดินผมไม่ได้ซื้อแต่กินแต่อยากจะจีบเจ้าของจึงแกล้งทำเนื้อความไรในว่าแตงน้องสองใบนั่นน้องจะขายไม่น้อง ว่าคุยอยู่กับแม่ค้านั้นเจ้าของแตงมาตั้งท่าคอยจอไม่พูดไม่จาไว้ท่าอมภูมิในมือพอหนุ่มมานั้นกุมไม้พองแม่ค้าแถวนี้และคงจะมีเจ้าของลาก็อดดันห้องโอ้แม่แตงเท่าไตตั้งแต่วันนั้นผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนเขาเพื่อรอยยิ้มมองไม่อิ่มในหัวใจล้วนแต่แตงเท่าไตเจ้าของเธอมี อีแม่เราบอกกล้าเห็ดน้ำได้แม่ เราย่านเจ้าของแตงมา <laughs> ไฟสาวโสดสองสาวดึกเอาผู้เดียว อ่ะ ครับพอน้ำดอก เอ้ยอ่ะบัดนี้บอกบ้านดูไฟสะกอนจักหน่อยๆจะคอยใส่สาวมยุรีขึ้นมาเออให้มันครบยกไผ่ยกมันในรอบนี้บ่แม่ลำเวลาใส่กันแล้วสมมาพระควรเออเพราะฉะนั้นแล้วมาหาพ่อแม่นี่มาไก่ปันไหนพะนะเออบ้านอยู่ฝ่ายบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ใสแท้ลูกเมียเฟียคนได้ยักคนแล้วคือว่าหลายๆคนคือว่าป่าไปตอนนี้คือว่าอยู่ผู้เดียวคือว่าได้ลูกได้เต้าแล้วพะนะอธิบายสู่พ่อสู่แม่ฟังดูละ บัดนี้ถามสาวมายุรีสกอนต่างพี่ต่างน้องผู้จบจังสี่ผู้งามจังสี่ยังเฮาปิ๊งปิ๊งอยู่จังสี่มีลูกมีผัวละไปพะนะยัง ผู้กองทหารอุ้ยบ่ได้แม่แม่เพ่งนี่แม่ บักแตงโม่พร้อมเอาตายบาดนี้เพิ่นบ่ฟังเลยขอตะเพ่งอย่างเดียว <laughs> เออ เอา เออสรุปย่อๆเทิงงัดเทิงงัดขันล่องได้กะล่องแล้วเด้อเท่าเด้ออันไหนผมพันหนึ่งกะล่องบ่ได้เด้บักงัดทางงัดกับบักแตงโม่นี่โอ้ยขอลองน้ำหลายๆสนอกแม่ไปห่านใดก็ได้เอานักล่องไปนํไปตะเหลือตุนอยู่เออล่องกะล่องบ่ได้มันเกินสังเกตแต่ผู้เฮ็ดได้ก็ดีอยู่ดอกบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านโนนไซฟองตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีแต่ว่าตอนนี้บ่ได้อยู่บ้านเจ้าของเกิดแล้วยับใหญ่ใส่สวยมาตั้งหลักปักฐานเอาดูกเอาเมียแม่แม่อยู่ทางบ้านดอนคอตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีห่างกันสิบกิโลถ้าใดค่อยสิหู้จักบัดญา สังเกตง่ายๆทะเลบัวแดงคันไปเที่ยวทะเลบัวแดงก็ถือว่าถึงบ้านผมโหลดห่างกันห้ากิโลทะเลบัวแดงบริการเรือโยหันละบ้านปูบ้านยากโยหันอยู่ดีมีแห้งเบิดสุปูสุคนเออสำนักงานที่ตั้งก็ย้อนลู่เลี้ยงกันดีคันไปบ่หามาบ่ถึกเอาเบอร์โทรศัพท์ลูกไส้ไว้คันไปเที่ยวไปแวะกินข้าวสักก่อนเบอร์โทรศัพท์ตามป้ายศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม ห้า เก้า แปด สี่ หก ครับ <laughs> โอ้ยอ่อนซ่อนผู้สาวเว้ยกวนนาดังไป <laughs> เออมาที่นี่ลูกเบี้ยเฟียคนใดจะคนขึ้นมาป่าไป ก็มันสิป่ามันเบิ่งตำล่าบ่ถึกเสียได้แม่ผู้เพิ่นบอกเพิ่นก็บอกดีอยู่ดอกได้มาทั้งเบิดสามคน ป่าไปเบิดสุคนบัดนี้ผมที่เบ้าสู่ฟัง บัดนี้สาวมายุรีเอ้ยยับมานี่ไอายสีอ้อมยับมาเบิ่งตะลังเบิ่งบ่ได้กะงามคบสติมนอริมไทยบัดเจ้าย่อขาใหญ่แอวเป็นสีน้อยได้ดุกบันไทยมาลามลาม โอ้ยบัดตะหัวน้อยยุ่มยามมามแท่แม่เอ้ยบัดจะย่อขาเตยย่อขาด้วยละ ย่อขาเอ้ยอย่ายกสูงนะเพิ่นสิเห็นบาดพยักนี่ <laughs> แม่นบ่แม่บ่แม่นเห็นละบ่แม่ ตีเอาละเงินไปซื้อยามาท่าบัดสิมาดิ
เอ็นจะไหนบอกเพื่อนนี่นี่ห่อดีก็สมห่อละหาเพื่อน
ปาดมาเป็นตะอึดอัดแทนมันใช่ไหมสมพอละหาหัดดีดีสวดสิฮอดเนี่ยมันเออตองจักว่าจักสัน <laughs> บัดจะย่อขาเตยยกแอนนอกแขนขาพ่อปันเทวดาอยู่หนอแนวพุ่นเนื้อละหามุนงามย่อยอายคออ่อยว่าอ้อเลิงอ่อยโอ้ยหนอหมอโชคชัยนี่เป็นบ่าวพอห่างหน่อยมาแล้วสี่ปีอยู่ผู้เดียวอยู่นี่สี่ปีแล้วเด้มาอยู่นี่เออ จะมันแห่งไตอยู่ <laughs> ห้างที่หนึ่งนี่ห้างดอกกระเจียวผมได้เมียหีเขี้ยวก็เลยเป็นพ่อห้างเมียบ่จงใจสั่งก็เลยเป็นพ่อห้าง ปล่อย สาธุเด้ออย่าเป็นบาปเป็นกรรมอีพ่ออีแม่ เออพออยู่ในศีลกินในถ้ำจะว่าลูกว่าหลานล่วงลำคำไกลเป็นอย่างคือว่าเออเมียหีเขี้ยว แม่เราเบิ่งตำล่าไว้ดีๆเอาเมียผู้แรกต้องมึงดีๆได้ล่ะคือเสือหน้าเฮาเสือหน้าหูขี่คันเฮาเมียให้เอาเมียหิงเตเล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 พะนาแม่ <laughs> หน้าหูขี่เป็นยังไงบัดนี่หน้าหูขี่หมายถึงหน้าตีนบ้านฝนตกลงมาขี่หมูขี่ม้าขี่งัวขี่ควายไหลลงหันเข้ามันก็งามแม่หีตีเป็นยังไงบัดนี่แม่อธิบายย่อๆมันมีสองลักษณะตีดีกับตีบ่ดี ตีดีคือตีกับปับกับแปบตีบับตีแบบตีผุ่นตีพี่พี่น้องมายามกะแลนผุ่นแลนพี่ หาอยู่บ่อยู่บ่เศร้ามันกะห่างกะมีแม่นบ่แม่ เออเอาเนี่ยล่ะผู้อยู่ทางหน้ายันตะเขาว่าบ่ตีเลย <laughs> เอ้ยไปหอดเฮียนหมูฟ้อนเขาขี้ดินไงใส่เขาอยู่เฮียนมาเอาคือเป็นขัดขัดนอเท่าบัดนี้ <laughs> ตีที่สองมันตีบ่ดีแม่ตีบ่ดีมันตีของผมสดิบัดยาตีบ่อยู่บ้านบ่อยู่เฮือนผัวกับจากล่องจากล่ำจังสี่ถ้วยกับบ่ล่างผ้ากับบ่ซักเฮือนกับบ่อยู่ได้ไปนำหาเมียไปเห็นอยู่ใต้ห่มไผ่ว่ามันเป็นหาเก็บหน่อไม้มันบ่แมนไปนั่งคัตตมาดเล่นไผ่หีตีพญาอยู่ก็เลยป่ากันไป โอ้ยก็เป็นแบบนี้อยู่น้ำกันบ่ได้ดอกแม่ป้ากันไปผู้แรกห้างที่สองนี่ห้างดอกแค่ฝอยผมได้เมียฮีหมอให้ก็ได้เป็นพอห้างนี่ประเด็นหนักได้แม่บัดนี้ผู้ที่สองแห้งคักกว่าเก่าบัดนี้ตำล่าไหนอีกละแม่เอ้ยสนอกอีแม่ละว่าเบิ้งดีกว่าเก่าผู้ที่สองอย่าสะเบิ้งพ่อผาดผิดก่อนสิสันสิสีคำเบิ้งหีมันสาก่อนคำเบิ้งแล้วขันผู้ใดหมอยหน่อยอย่าเอาวาสนามันบ่ดีมันสิทุกข์มันสิยากขันผู้ใดหมอยไหลมันห่างมันมีมันบ่เฮ็ดบ่สั่งมันก็มีกะห่างให้เอาเลยพะนะแม่นบ่แม่บ่แม่นพะนะมันบ่แม่นความจริงบ่ห่วยของผมเอามามันหลายอยู่ได้แม่หน้าสองร้อยไร่รถไถสองคันรถกระบะขี่มาลำกับมันเขาซื้อให้รวยรวยแต่ว่ามันเขาอีกตำราหนึ่งนี่ละแม่บัดเนี่ยเพิ่นว่าเมียสิดีนั่นอยู่แปรกันกับฮีเขียวเพิ่นว่าคนสิรวยนั่นอยู่แปรกันกับขี้เทียมอันคนทุกคนจนอยู่แปรคนขี้คานโบราณเบาเอ้ยแม่ลาสั่งสอนลามาเดยายเอ้ยนาโอ้ยเดโอ้ยแฟนฟังเอ้ยมันแม่นความผลยีหลีคนสิรวยนั่นอยู่เปียกันกับขี่ทีล่ำมาทุกบาททุกสตังค์เอาให้เมียเบิดกันบ่ให้มันกะดาหะดาหันย่ำหาใดก็ว่าดีหาบ่ได้จักบอกผีบอกพาเฮาลองเฮียนลองของนั่นเมียขี่ทีเก็บสุบาททุกสตังค์รถไอศครีมไก่หน้าบ้านนั่งตะเหลี่ยมเมาเมาอยู่กันเขาบ่อยู่แม่มันบ่ได้กินโอ้ยตะล่ำก็สิจอยตายเพราะแห้งสิมาขอแต่เงินเมียอยู่นี่มันก็ตายพอดีสันดอกก็เลยปากันไปผู้ที่สองเหตุผลมันผู้ที่สามเอาเมียนักศึกษามามันที่หูจักคว่ำสาวมหาลัยผู้นี้เดี๋ยวนี้เอามามีการศึกษาเอามาผัดดีอยู่ดอกแม่บ่ปากบ่ติงบ่ไอแต่ว่าเอามาเสร็จแล้วก็บ่ได้อยู่น้ำกันจากเทียเนี่ยเขาเรียนหนังสือย่ำมือเว้นเขากลับไปเรียนผมกลับไปนอนย่ำมือขึ้นเขากลับมานอนผมกับผัดมาล่ำบ่ได้นำกันจักเทียแม่ <laughs> ก็เลยอยู่น้ำกันบ่ได้ท่านเสี่ยวอีกบัดนี้มาเสี่ยวเมียเด็กน้อยดอกเออขณะเมียเด็กน้อยมันจะค่อยดีละไอ้ไปล่ำก็เด้อซื้อปีโป้ให้ตั้งเจาะซื้อขนมให้ว่างปั๊บมันก็สีนั่งอยู่หันละกันบ่แก่ให้มัน <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเด็กหน่อยซ้ำไหน
ก็พอใส่แพมเพิร์ดให้ตั้งไว้ใส่มันก็สิอยู่หันละ
เจ้าพยานมันเหี่ยวใส่บอลตี
ใส่แพมเพิร์ดให้มันก็สิยากแต่หนังสือแพมเพิร์ดเนาะแม่เนาะไม่ได้นำหาคือผู้ใหญ่ดอกตี <laughs> เอามีเมียเด็กหนึ่งผลงานเพลงหลังจากนั้นลงให้สาวมายุรีขึ้นมาสารต่อยาวจะก่อนเนาะอ่ะเอ้ยสำบายได้ลำมันนี่ <laughs> บ่ได้เขียวบ่ได้ขอดอันสุดเทียตกห้านลัดแล้วด้วยแม่ <laughs> ล่ำก็บ่ได้ใส่ตะเพียงอย่างเดียวอ้าวเด็กๆส่งเสียงหน่อยโอ้ยเด็กสำนีสัวผู้เฒ่าสิบ่ได้ใส่รถอยู่น้ำพุติแม่ <laughs> ไอ้เป็นตาปีอยู่ดอกฝนปีนี่ผู้เฒ่าหาวดี <laughs> มีเมียเด็กต้องหมั่นพรวนเช็คร่างกาย ไม่ต้องมานึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้ามอย่ามัวตะแบงในเมื่อเรียวแรงโรยราง ร่างกายไม่ไหวจึงต้องอาศัย ดมยา มีคู่นอนที่อ่อนกว่าต้องหายา บำรุง มีเมียเด็กขาวขาวเล็กๆบางบางต้องคอยระวังเพราะชายต่างหวัง ใจมุ่ง ได้เมียคลาวล้านส่วนตัวผมนั้นคลาวลุง ต้องคอยห่วงใยบนพวกป่าไม้ห่วงสูง ไม่คอยช้ำเรื่องเดียวเรื่องยุ่งเพราะนมต่างมุง ไม้ปองผมได้เมียเด็กตามสเปค ต้องการแต่น่ารำคาญเพราะมีพวกมารคอยจ้อง หนุ่มหนุ่มอิจฉามันจ้องจะมาริมลอง อย่ามัวแต่เมาไอ้รังกินเหล้า อย่าดองถ้าเพอเรอไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองคว้าไป มีเมียเด็กต้องหวั่นโปรดเช็คใครโทรมาอย่าเอาหูไปนา แล้วอย่าเอาตา ไปไร ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ล้อมคอโบราณบอกก็เสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายไหนไทย นา โอ้ยอยากลงไปนั่งน้ำดินนอนแม่เนาะ บ่มีผู้ล่ำให้เบิ่ง <laughs> นั่นเด้ โอ้ยขอบคุณครับ <laughs> ครับผม ผมได้เมียเด็กตามสเปค ต้องการแต่น่ารำคาญเพราะมีพวกมารคอยจ้อง หนุ่มหนุ่มอิจฉามันจ้องจะมาริมลอง อย่ามัวแต่เมาไอ้รังกินเหล้า อย่าดอง ถ้าเพอเรอไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองคว้าไป มีเมียเด็กต้องมันปรวนเช็คใครโทรมาอย่าเอาหูไปนาแล้วอย่าเอาตา ไปไร ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ล้อมคอกโบราณบอกก็เสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายไรไถนา ไม่อีแม่ว่าไถนาจะได้คือเห็ดอย่างสัน มันดันไถเนาะแม่ดินมันแก่น <laughs> อันนี้เบียร์ตีแม่ ห่วย ผมแมงมาไก่ได้สามร้อยกว่าโลสิบ่เมาตีแม่ จิบหน่อยๆเนาะเดี๋ยวทองคาถาสะกดมันสะก่อน อย่าล่าง ล่างแอนก็ห่อออกก่อนโอมสารเงือกสาลังอากคันมาเราเบียร์นี่กินว่ากินกูสิอยากคันมึงหักกูดึงกูไว้คันกูพ่อของไงหาบ่ดึงกูลงกินสามมื้อไก่กูงึกสามที่สี่เสียแต่จะได้หีหีจะได้ยุ่มยานี่แม่นยาดีตานั่งซี่ปลาหีแบกโลกเป้า บ่เมาดอกแม่ซิมมึงจะหน่อยเด้อ ไว้ เบิดจังไดหันเบิดแล้วมันก็บ่หูจักแม่จักลูกทนแล้ว <laughs> เห็นว่าไม่งี้สีกินโจกหนึ่งกะหูสันช่องลองโจกสองกะหูสันที่ลีหอโจกสามโจกสี่เห็นหีเมียว่าแม่นเวียนย่างขึ้นไปบ้านเมียนอนหงายเจอเบือบอยู่ห้อยแม่นแมงผู้ใดมาเตะแวนกูแตกวะ <laughs> ช่วงของเมีย เออขันกินเข้าไปเราหีกูอีสีเป็นคนสปอร์ตเอาแต่แมงไผสีเบืองเว้ยว่าว่าเออกันยางผันผู้ใช้เมาสียางสีได้ไหม หัวด่วนตัว อันผู้ยิ่งเมามันเสียวหีออกนะ <laughs> เจ้าเคยเมาวะเออย่างเดินสองถอยสาม ห้อย ว่าแม่นทั้งไตเห็นหีไงสีนะบ่ <laughs> เรื่องเอาตีนสินที่แม่แม่นบ่เออแต่ว่าเขามาจังสี่ดีแม่บ่สนับสนุนปานใดผู้เฒ่ากินเหล้ากินเบียร์มันบ่ดีกินแล้วเมาตัวหันกินน้อยเป็นยาละใบดีแม่หันกินหลายมันจะขี่ใส่ส่งบ่ได้เพราะฉะนั้นต้องกินน้อยๆเออกินหลายบ่ดีเอ้ากินเหล้าสองกลมไม่เท่าดื่มนมสองเต้ากินแล้วร้อนเหล้าไม่เท่าดื่มเหล้าสองกลมกินแล้วชื่นชมก็คือดื่มนมสองเต้า นมคืออะไรรู้ไหมเธอจ้านมมาคือยาบำรุงกำลังแม้นถ้าได้กินแล้วก็ชื่นใจจัง นมมีพลังก็คือนมจากเต้าใส่เท่ามาชิมมึงดูว้าย ได้สั้นแล้วถ้าถือซื้อกับเมาซัวกินมากับบ่แล้วงานก่อนขอบคุณอะไรได้ไหมให้นักดนตรีเนาะอ่ะในรอบนี้มายุรีสารต่อขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณขอบคุณสำหรับคุณโชคชัยเนาะแม่เนาะเป็นเจ้าไหนมุนเจ้าเมาแล้วไป <laughs> คันเมาแล้วจำเล่าไว้ดีๆจะเอาทั้งหนาออกก่อนได้ไหม นี่แหละข้อเพราะอยากกินเราก็ย้อนว่ายัน <laughs> ยันแล้วยางก็ทั้งหนาออกก่อนนี่แหละ <laughs> แต่ถ้าถือแล้วก็เมาแล้วก็เซ่แล้วพะนาวาอาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่บวนซืนเนาะเออเป็นเจ้าไหน ว่าเจ้าไหนคุณคุณน้องคนสวย ตาเจ้าผัวเผลอตี รุ่นนี้ตีผัวเผลอเนี่ย ก็ย้อนมันจะเป็นมันเป็นขอเพลงคือเจ้าของข้างในเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณคุณแม่เจ้าภาพคุณปีนายเนาะก็มาทักทายนะคะเอาหลายอันหลายอย่างคุณโจกชัยเบาไปแล้วบัดนี้คุณแม่ขออนุญาตฟังลำจะหน่อยสักก่อนเนาะผัวเขาพื้อเป้าหมายประดับสั่งตรงมาจากพี่น้องทางบ้านเนาะ ถึกบ่ล่ะหมอแค้น กัดแค้นลำบ่ถึก เอาใส่คีย์บอร์ดเอาเนาะแม่เนาะ หลายผลงานเพลงหลายกอลอกกอล่ำหลายบาทหลายทาคุณโชคชัยสอนไปแล้ว นะคะอันนี้มาฟังลำลำวาดสารคามจักหน่อยสักก่อนได้แม่มายุรีจากสารคามกับสิเล่สิลำวาดสารคามไปจักหน่อยเนาะ ขอน้อมนำเอาบทกลอนลำคุณแม่อรสาแสงเพชรแต่ว่ามือนี้อรสาแสงเพชรบ่มา มาแต่อรสาแสงพ้อย ละเบา ตั้งหมายใส่ทน ใจบ่สนดอกได้ ผัว เขาคือเป้าหมายระวังไว้พอรู้ ปลอ ตากี้อยู่ใส่นอ ตาหอยคือบ่พอเจ้าแต่เขา อาย เป็นบ่าวแหวน ลาผมลิขิตมากะลาแกล้งพอแทนแต่งดวงสา ตา ให้น้องมาพานพบผู้เพิ่นมีเจ้าของแล้ว และแนวว่าใจมันพันเกี่ยว อันแค่เกี่ยวบ่ยอมปล่อย หักบ่มีว่าละถอย นักทวีเติมหนาคือคนละบา บ่สางเมา ละได้หัวจักน้อหักเจ้าเขาเดินสีมีกะลอ ละกา มานอนนอปันวาดวาดวิมานนอเมืองแก้ว ลาโหเต็มอกว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้วบ่รังเกียรติสมอะไรใจ เป็นละแฟนไปก็ตามนาบันดลตา บันดลใจ มอมพนางพ่อแห้งแล้ว ละเครียดไรเด้เครียดให้แล้วสร้างบ่มาบินพาย ขันไก่มา สูดแม่ไก่ ลาตากิโยทางใด แต่เป็นเบาจอยจอยแต่เป็นเบาจอยจอยบ่ทันใด ดอกคู่คอง และเป็นอย่างเท มาปิตามอบดองบ่พันโอประสบตา จนอายมีพันยา จังได้มานอพันพอ ละผัวเขานอ แฟนละเขานอ เป็นอย่างน้องน้อง จังห่วง งาม ละผู้ใช้โสดมีหลายลวง มาเดินควงน้องบ่เบาผัวเขาพลน้องคือน้ำละสินขอสามกะเม บอกว่าใจมันต้องห้ามว่าผิดเหตุของศีลละ ใจสิมีมลทินละมาสร้างตามก็พอโห ละญาติไรเด ย่านแต่ตกไปเป็นสู่กับแฟนละเขา เว้า อ้อมอ้อมมา ละสินข้อสามกาเมบอกว่าใจมันละบ่พร้อมกันฟังแล้วก็บ่จำได้น้อง ละเบา พอห้างก็มีหลาย เบาพอไม้น้องก็บ่นอเบาซ้ำคิดน้ำแต่นอเผาขัว ใจ บ่เมาน้ำพวกเขา คิดบ่เศร้าได้นอนละกลม ป่าละไปสมในสวงหอละบางเกินนอนบ่เป็นละตื่นย้อนลงมากพวกคนเอละกังขึ้นฝันละไปหอดอายว่าเอาใด ดอกแต่งงาน ละแขนเท้ากายแขนอ้างวันวิมาอีกครั้งปอนไก่หน่วยเตรียมปากวันละ ใน ความฝันมันมีสุขบัดเตือนมา มันตาแจ้ง ละพ่ออยากแข้งนอมอนขึ้นละกลับขึ้นมาแล้วฝันต่อ มาหอดทางงองอ มาสิแม่เข้าสู่บ้านควย บักโต ผัดไหลสน ละว่าสินี้น้อยพลผัดมาเล่นนอตำต่อ ต่อ ก็ต่อมันมีน้ำเฮาเล่นต่ำจนหมดแหงบัดตื่นมา มันสวยแล้ว ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อเด้อ ว่าแม่นนี่ตีผู้มันผัวเขา มาจะไหนก็พี่โอ้พ่อ ละเครียดไรเด้ เปิดบ้านก็จะมีผู้เดียวนี่ละเนาะฟังลำเป็นก็ปูเนี่ย ละเครียดไรเด้ เครียดให้หมอนมักละแขวอยากเตะลง ไต ตาลาง ละหมอนไอ้หมอละบ่เห็นอกเห็นใจ ผู้ มีความน้อรักบาง อดปัลพอ ต่อกาใคร ทำมาได้ ได้ โอ้ยนอ สู่เพิ่นละเมียมา บ่ สวดสวดให้อรสาเสียงเพชรจากบาทได้ไหม <laughs> อ้าวอันนี้ทำน้องสารคามนะแม่เนาะอันนี้เฮ็ดในตามใจอีแม่น้องซื่อๆดอกละบาลาใส่สุดสีสมให้น้องเบิ่งในเด้อปานาแต่แต่ละบ่ทันได้ไปพุ่นเราบอกว่าเย่มายุรีโทรไปสั่งอีกต่างหากเด้อืมเอาสุดสีสมมานำในเด้อเอ้ยปะ <laughs> แม่นสีนี้แม่นสีนี้บ่ล่ะแม่ สีนี้แน่เนาะเออสมอมอมสีเหลืองๆนี่ล่ะบ่ เออเอาเอาขอบพระคุณหลายๆคุณคุณพี่โอเนาะพี่โอแล้วก็คุณน้อง โอกับเอนะคะเอเนาะโอกับเอเนาะนะคะอ่ะอาจารย์นักดนตรีลงศูนย์จังหวัดเอาแค่มาเป่ากระดาษลาบัน จ้าว่าจะไหนพอ ฮะ แม่นโตแท้หรือโตปลอมมาติ เฮ็ดจังไหนก่อน โอ้ <laughs> อ่าได้ออกเทปน้ำเขาจากเทียบลาบ่ได้บ่ได้ออกเทปดอกพอออกแต่โทรทัศน์กับทีวีกับวิทยุ ลามาบัดนี้ มาอยู่ริมาถึงแล้วเสียงเซลเซลพี่น้องมาถามข่าวถามข่าวเข้าตั้งแต่ต้น ออกจนหัว โกโซแนวขอบพระคุณที่พอสายตาเด้อพอเด้อ เจ้าภาพใหญ่จ้า เอาอย่างเดียวอีพอสั่งมา <laughs> อาจารย์นักดนตรีอีกห้านางรำอีกสี่คนวอยอีกแปดโอ้ <laughs> อีพอจับมือลูกสาวไปมานะ และแม่เอ้ยแม่ ถ้ามาได้กะโรแล้วมาทำข้าวน้อผัว ทำครอบครัวเฮือนซานพ่อแม่นาง อยู่ทาง บ้านอย่าเป่าเด้อสาวผัวเผลอเด้อ และแม่เอ้ยแม่ ถามไปนั้นหลอกจนโอมาฟังดูสิบอกข่าว มาอยู่รีโลกนี่ยังเป็นสาวอายุเศร้าคอน คอนผัวสิซ้อนกะบ่มี ปัจจุบันยังโสดอยู่ได้แม่ แต่ว่าคิดต่อตั้งแต่พี่โพเพิ่นอยู่ เอาปาด อีแม่เราว่าเสียสีจะได้มาแดงใจว่าโอ้สีเสีย สีเสียจะได้มาแดงใจไว้แต่ละเอ้ยเกิดมาบดีแม่เรามักมานะเป็นเบ้าพอห้างอีแม่เราเฝ้าใส่ผู้นี้ ก็ดีละกับข่อยผู้นี้ก็บ่มีผัวคือกันละผัวป๋า เออเป็นป๋าเขาผู้นี้เนาะ เกตต่อตั้งแต่พี่พบเพิ่นอยู่ทางไกล บัดฟังไปฟังมาผ่านว่าพี่มีเมีย ลูกพี่สอง จังมา โห กีบผู้เบาพอห่างจะบาดก็แม่เจ้าของก็ห่างก็ ลาแม่เอ้ยแม่ ตั้งแต่กี่คิดเสียวแฟนกู หักกันมาหลายปีแล้วสัญญากันเป็นมาละแกน อยู่ต่อมาพันว่าพี่มีแฟนลงเฟซมาดาน้องเขามีทองได้สี่เดือน เมียคู่เขาโทรมาด่าแม่ ลาแม่เอ้ยแม่ความรักไล่คาเคลื่อนมาแปรเปลี่ยนย้อนความรักโอกไล่หักมาหลายหนไปกับอกหักคือกันได้เท่า บ่เป็นเท่าสิได้ดูแลกันและกันสติ อกเลยหักมาหลายหนละย้อนหักคอละ จังมา กร อีแม่น้องไปหอดบ้านหอดซองลาเอ้ยอยู่ผู้เดียวกับแม่เจ้าก็อยู่โหลดลูกนะกันบ่มีผู้เลี้ยงแม่เสียวไปเลี้ยงเอาดอกอยู่กับใหญ่ตัวละปะนะ อายุอานามเดี๋ยวนี้ได้สามสิบสี่ปีคุณแม่ลูกผัวฟัวกลางเดี๋ยวนี้บ่ทันได้มี ตั้งแต่กี้เขาคิดว่าเสียวกันกับผู้บ่าวคู่คือกันกับเจ้าเอากับนักศึกษานี่ล่ะ เวลามันบ่ตรงกันเพราะว่าอยากได้ผู้บ่าวคู่อยากได้ผัวคู่ก็ว่าย่ำไปลองไปล่ำมาเจ็บแข้งเจ็บขาเพิ่นอยากสิใส่ซิดเข้าโรงพยาบาลฟรีพะนะแม่ แต่ว่าเฮ็ดจังไหนได้เนาะเพราะว่าบุญวาสนานี่เขาว่าเฮาเป็นคนเต้นกินล่ำกินจับไม่จับมือผู้ใดแน่เขาก็หึงเขาก็หวงอีแม่เอ้ยก็เลยอยู่นำกันบ่ได้ซะได้ยาเฒ่าบัดนี้ก็เลยบอกว่าอยู่ผู้เดียวไปหนีได้สี่ปีคือกันเอาเจ้าก็สี่ติ โอ้ยบ่แม่นดวงสมพงกันคักแน่หรอก หาแม่ หาปีอีแม่โสดแล้วหาปี ลูกก็เลยอยู่ผู้เดียวมาแล้วได้สี่ปีแม่เอ้ยก็แบบ ไม่อยากนอกบัด ไม่อยากนอกบัดนี่คือเล่นไล่เนี่ยสวงเลย เศร้าจักบาทเนี่ยเพียงเด้อ เลยเว้ากับพี่กับน้องบ่เข้าใจซะดอกเอามาหยังทรณีกันแสงน่ะ หมอใดมันเป็นผู้เล่นก้อนหมู่ บักมือกองนี่ตีตี
ไปแล้วไปเข้าน้ำแล้ว
โอ้ยเนาะ มันเสาจะได้สิมาเล่นธรณีกันแสงไอ้คอยฟังคอยบอกแล้วแต่ตะพญาเลี้ยงปุ่น บ่เห็นว่าผู้มีลูกมีผัวเพิ่นโศกเพิ่นเศร้านี่นั่งอยู่คัตตมัดอึ้งตึงอยู่นี่ก็บ่เห็นว่าเพิ่นโศกเพิ่นเศร้าจากเตียแม่นบ่แม่หมู่เจ้าบ่มีลูกมีผัวคือกันเป็นบ่นาน นั่งอยู่ด้านหน้าห้านบ่เห็นเพิ่นเอาลูกเอาผัวมานำจากเกียรติจังไหนจะสิว่าตุกข่อยโศกเศร้าหมอนี่ก็ยังไปน้ำเขาอยู่ของก็มาใหม่นี่ก็ได้เป้าให้มันถือเขาอีกโอ้ยหามือเอ้ยเนาะจะเป็นซื้อเขาพาไปไล่ได้มันก็ไปไล่นั่นซะนี่กันนะ เบ้าเพิ่นลูกเบ้าเพิ่นผัวบ่มีดอกแม่ผู้เสียนผู้ใส่เดี๋ยวนี้บ่เข้าใกล้ แม่แต่เห็นต้นบักมีต้นบักตาลขอยก็บ่ย่างใกล้ อ้าวมันสิย่างใกล้ยังไงก็มาสร้างผู้ใส่เนาะต้นบักมีตั้งมันมีหำ ต้นบักตาลเนี่ยอย่าสังเกตเบิ่งคักปานนั้นผู้บ่าวเสียเหลียงเสียสมเอ้ย <laughs> ต้นบักตาลก็กระตั้งมันมีกุย ก็เลยบ่ย่างผ่านเจ้าสิย่างผ่านต้นบักแต่บ่
คอยกะลาบคอยกะจื้อคือกันล่ะ ต้นบักแต้คอยกะตัดทิ่มเบิดอยู่นะ ย่ำนอนคอยกะกางมุง ยุ่งตัวแม่มันที่เข้าไปคอยช่างมันมี
เอาเห็นมันอยู่ปานนันติว่าโตแม่คือโตเถิก
เดาเอา ฟังเสียงมันเอาคันตัวแม่มันที่ห้องงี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  ตัวตัวผู้มันสิ
ว่าบัดเดี๋ยวก็สิสั่งเสียงก็สิฟังเสียงยุ่งดอกบัดเนี่ยคันมัน มาเนี่ยก็สิหนีเลยวันต่อ ก็เลยอยู่ผู้เดียวได้สี่ปีแล้วล่ะคุณแม่อายุอานามเดือสามสิบสี่ปีคุณแม่บ่เป็นอย่างดอกเนาะแม่เนาะเขาบ่จงใจสร้างน้ำเฮากะตังสร้างเออข่อยกับเจ้ามาพอกันมื้อนี้บ่เป็นตาดูแลกันจักหน่อยล่ะติเตาว่าจะได้บ่เป็นอีเมลเราจ้างหมอลำมาให้คู่กัน คิดเลิกบ่เนี่ย เอาเด้อในตอนนี้มาเจ็บแสนที่ห้อยเสียพนำมาพระเจ็บบ่สามาบานนี้พี่ขาแต่เราป้าไว้บายังเจ็บแต่เราป้ากับไผ่บายังเจ็บบีบขบับทับเล็บโทษอาญาเจ้าเอามาเขากระเทมากันเปรียบใส่เอามาเขากระเทมากันเปรียบใส่ก็ยังเปรียบบ่ได้ละปานนอนกาเมื่อกราพบกันลาแต่ก่อนเมื่อกราพบกันลาแต่ก่อนบอกแน่นอนจะรักเดียวจะเดียวว่าจะรักผู้ชายไม่หายิงในของเกี่ยวจะรักเป็นปมเป็นเกลียวจะไม่เที่ยวรักใครต่อใครรักใจในรักสมัครรักกันจนได้เมื่อรักจะถนอมไม่คายไปแต่จะตายจะจะมาสัญญาเดปีดาโลดสองตั้งหลังไปปีดาโลดสองตั้งหลังไปความน้องหาไก่บ้าไม่เมื่อเปลี่ยนมูลกับปาดโพลไก่เฉียบเปลี่ยนเคียงละมาซึ่งพี่